สวัสดีครับสวัสดีพี่เพียงน้อง FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับรวยชนะจนนะครับ เป็นเหรียญปี 63 นะครับ เป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับ ลงยาแดงนะครับ เห็นไหมครับ ลงยาสองสีนะครับ จีวรก็จะเป็นสีส้มนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับ นี่นะครับอำเภอหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นเหรียญที่นิยมมากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ชื่อเหรียญก็ดีนะครับ รวยชนะจนนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ เป็นรูปไข่นะครับ แล้วก็ห่วงตันนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะผมไม่มีกล่องนะฮะ เพราะผมเพิ่งแกะออกมาจากกรอบนี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมฮะผมหากล่องไม่เจอนะฮะที่สำคัญนะ ผมหากล่องไม่เจอเพราะผมก็ห้อยบูชาอยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะมาเผยแผ่นะครับ บารมีของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ นี่ครับสำหรับด้านหน้านะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะเรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่เห็นไหมครับ ด้านหลังก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็จะมี อักขระยันต์เต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับ แล้วก็ run number มาตรงนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับเด่นๆเลยนะครับ คือไก่นะครับ นี่นะฮะ พญาไก่นะครับ ผมหันหน้าชนกันนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้มีคำว่ารวยชนะจนนะครับ ปี 2563 นะครับ พื้นเหรียญก็จะเรียบตึงนะครับ เป็นกระจกแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะไม่มีการเสียเวลานะฮะเราลองมาลงกล้องกันเลยดีกว่านะครับ ดู โค้ดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นพอพานนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะ run number มานะครับ คมชัดมากๆเลยนะครับ ระวังของเก๊นะครับ ของแท้เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รุ่นรวยชนะจน ตัวหนังสือคมตั้งแบบนี้เลยนะครับ พื้นผิวเหรียญก็จะเรียบตึงเป็นกระจกแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ของเก๊ก็จะไม่ชัดนะฮะเบอร์นะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆนะครับ นี่ฮะดูรอยปิ้นนะครับ ปิ้นแบบธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวมาชมดูขอบนะฮะ ขอบก็จะเป็นขอบตัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ชมดูด้านหน้านะครับ นี่หน้าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ โอ้ยคมชัดมากๆเลยนะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ สำหรับด้านหน้าไม่มีโค้ดตอกอะไรนะครับ นี่นะฮะมีการลงยาสวยงามมากๆนะครับ คุยพื้นนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือก็คมชัดนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ เรามาดูรายละเอียดหลวงพ่อครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมบูชามากๆนะครับ ตอนนี้ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ อนาคตนี่ ราคาอาจจะไปไกลนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปต่อไป นะฮะสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ